โอ้นี่คือผลงานค่ะเพื่อนๆค่ะจากต้นโทรมๆเพื่อนๆดูเลยโอ้มดแดงมดคันไฟแล้วก็มีเพี้ยแป้งด้วยค่ะโอ้โหเพี้ยอ่อนก็มีค่ะเพื่อนๆโอ้โหตัดแต่งกิ่งตรงไหนนะคะ ก็เตรียมค่ะ ติดดอกนี่ดูผลซะก่อนโอ้ ได้กินมะนาวแล้วจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรไล่มดไล่หนอนไล่แมลงที่ง่ายที่สุดแถมสูตรนี้นะคะทำให้ต้นไม้พืชผักของเราค่ะ สวยงามติดดอกออกผลเพียบเต็มต้น พืชผักงามสวยทั้งสวน เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ สูตรนี้พืชสวยเกินคาดภายในสามนาที วัสดุอุปกรณ์หลักหัวใจของงานครั้งนี้นะคะ เป็นข้าวสารค่ะ เพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆมีเป็นข้าวเก่า ข้าวบูดข้าวสวยที่กินไม่หมดกินไม่ทันนะคะ ใช้ได้เลยนะคะสำหรับข้าวนะคะ จะเป็นสูตรเร่งเปิดตาดอกกันอย่างง่ายๆค่ะ เร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโต เร่งการแตกใบแตกยอด แก้อาการพืชใบเหลืองจุดด่างนะคะ ด้วยข้าวกันเลยนะคะอันดับไข่ค่ะ แคลเซียมและโปรตีนที่ต้นไม้พืชผักต้องการนะคะ เร่งการแตกรากฝอย สามารถปรับค่า พี เอช ในดินนะคะ ไม่ให้เป็นกรดเป็นด่างจนเกินไป สามารถผสมไปในดินปลูกนะคะ ได้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดเลยจ้า ก็คือผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตระเบิดรากตึม เร่งดอกเร่งผลเพียบๆนะคะ พริกมะเขือมะนาว ต้นโทรมๆอยากให้สวยงามอีกครั้งนะคะ เป็นสารจับใบก็คือน้ำยาล้างจานจ้ากำจัดมดหนอนแมลงได้เป็นอย่างดีกำจัดเพลี้ยไฟไรแดงไรขาวกำจัดมดคันไฟ เป็นเครื่องดื่มชูกำลังที่มีวิตามิน บี สิบสอง สูงถึงสองเท่านะคะ พืชใบเขียวใบใหญ่ ติดดอกแล้วดอกไม่ร่วงจ้า ด้วยเครื่องดื่มชูกำลังนะจ๊ะ น้ำสะอาดนะคะ หนึ่งหรือสองลิตรได้เลยจ้า และเราก็เตรียมข้าวสารมาเลยค่ะ นี่ของดีจริงจ้า ใส่ข้าวสารลงไปค่ะสองช้อนนะคะ หมักนานนะคะ เขาสามารถกำจัดเชื้อโรคเชื้อราได้ด้วยนะจ๊ะ สิ่งนี้จ้าเปลือกไข่ค่ะ ใส่ลงไปสองช้อนชาเช่นกันค่ะหนึ่ง สองแก้อาการพืชใบเหลืองจุดด่าง ต้นโทรมๆกลับมาเขียวงามอีกครั้งจ้า ติดดอกแล้วดอกก็ร่วงค่ะแม่ ปลูกมาหลายปีแล้วมะนาวหนูไม่ติดดอกออกผลสักที สิ่งนี้นะคะผงชูรสค่ะ หนึ่งช้อนชาพูนๆเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย กระตุ้นการเปิดตาดอกเร่งการแตกใบแตกยอดได้ดีจ้า ถ้าเราใส่สิ่งนี้ค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ค่ะสองฝาค่ะ รักษาขั้วดอกได้เป็นอย่างดีค่ะ เพื่อหลายท่านจะถามแม่ก้อยมาเยอะมากๆแม่ก้อยขาพริกของหนูติดดอกแล้วดอกร่วงหมดต้นเลยค่ะแม่ รักษาขั้วดอกด้วยเครื่องดื่มชูกำลังนะ แม่ก้อยใส่เครื่องดื่มชูกำลังลงไปสองฝาค่ะมดแมลงเพลี้ยหนอนเยอะมากๆค่ะพริกของหนูค่ะแม่ใบหงิกใบกูดใบไม่ใหญ่เลยค่ะนี่เจอเพลี้ยไฟเข้าแล้วเราก็ต้องใช้สิ่งนี้นะจ๊ะ น้ำยาล้างจานค่ะเพลี้ยแมลงเยอะมดก็เยอะค่ะแม่ ใส่น้ำยาล้างจานลงไปเลยค่ะ หนึ่งช้อนชาพูนๆเลยนะคะเราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ ทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีนะคะเพื่อนท่านไหนนะไม่รีบร้อนอะไรค่ะแม่ก็สามารถหมักได้นะสามวันเจ็ดวันหรือสิบสี่วันค่ะใช้ได้เช่นกันก็จะขอบอกว่ายิ่งหมักนานประสิทธิภาพยิ่งสูงมากๆนี่ก็จะกลายเป็นสีแดงๆอย่างนี้เลยที่เพื่อนๆเห็นนะนี่แม่ก้อยหมักไว้หนึ่งเดือนนะนี่ก็จะกลายเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นสีอย่างนี้เลย คือวางไว้ที่ร่มลำไรนะคะมีแสงแดดส่องค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ เพื่อนๆก็จะได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงง่ายๆอย่างนี้เลยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงดียังไงคะแม่ก้อยขาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะเร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโต สามารถตรึงไนโตรเจนลงสู่ดินกำจัดเชื้อโรคเชื้อราเชื้อแบคทีเรียได้เป็นอย่างดีช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากๆนะคะสลับกับร้อนนะคะจะเข้าหนาวฝนตกเยอะมากจะมีน้ำฝนน้ำหมอกน้ำค้างนะคะเกาะอยู่ตามใบพืชค่ะก็จะเป็นสาเหตุให้พืชของเราเกิดเชื้อรานะคะต้นก็จะโทรมต้นก็จะเหลืองต้นก็จะด่างค่ะก็จะบอกว่าหลังฝนตกประมาณสิบห้านาทีหรือครึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อนๆก็นำสูตรนี้จ้า แบบไม่ต้องหมักหรือแบบหมักแล้วนะคะใช้หลังฝนตกได้เลยจ้า อากาศธรรมดาค่ะแม่ฝนไม่ตกใช้ได้ไหมคะฝนไม่ตกก็ใช้ได้จ้านอกจากจะเป็นปุ๋ยเร่งดอกเร่งผลยังป้องกันเชื้อโรคเชื้อราได้ด้วยไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้มีประสิทธิภาพสูงมากๆนะคะเนื่องจากหมักนานเนาะเขาจะมีฤทธิ์เป็นกำมะถันสูงจ้า สำหรับวิธีใช้นะคะแม่ก้อยจะใช้แบบสูตรไม่หมักนะ เราใช้นะคะฟอกกี้ที่ฉีดพ่นขนาดหนึ่งลิตรเราใส่ลงไปจ้าหนึ่งแก้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปใช้เลยจ้า หลังฝนตกค่ะแม่ต้องใช้ไหมคะควรใช้เป็นอย่างยิ่งเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราป้องกันราน้ำค้างราสนิมกำจัดเชื้อโรคเชื้อราที่ซุกซ่อนอยู่ในดินนะจ๊ะฝนตกต่อเนื่องติดต่อกันบ่อยมากๆค่ะแม่ ฉีดพ่นสูตรนี้เลยบนใบใต้ใบนะจ๊ะฉีดพ่นเลย ไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลนะคะ ใช้ได้หมดเลยค่ะ ขนาดฝนตกเยอะๆก็ยังมีหนอนผีเสื้อเลยค่ะแม่อู้มากัดใบมะกรูดของหนูค่ะเนี่ย ยอดอ่อนๆค่ะเนี่ยเป็นอาหารอันโอชะของแมลงของหนอนผีเสื้อเลยค่ะไล่แมลงแบบง่ายๆเลยฉีดพ่นเลยนะจ๊ะแล้วก็ฉีดพ่นทั้งต้นเลยค่ะเพื่อนๆไม่เห็นหนอนไม่เห็นแมลงก็ต้องมาฉีดนะจ๊ะคือเขาจะเป็นไข่หนอนเม็ดเล็กๆนะคะหอมมึงเลยแม่ก้อยกำลังงามค่ะจะปลูกในเข่งหรือปลูกในกระถางก็งามค่ะ ฉีดพ่นสูตรนี้เลยอู้นี่แม่ก้อยมาโรยมะเขือไว้ค่ะโตแล้วเป็นมะเขือสีดาค่ะเพื่อนๆค่ะ หอมมึงเลยอู้ลำอวบลำใหญ่นะคะใบเขียวแข็งแรงใบไม่เหลืองนะจ๊ะ ปลูกครั้งเดียวได้กินตลอดหอมเมืองเลยทำยังไงคะแม่ก้อยขาปลูกยังไงคะก็คือต้นหอมนะคะหอมใบเขียวอะค่ะที่เรากินนะคะเราก็ตัดใบไปกินเนาะส่วนรากเพื่อนๆก็มาปักดินเนี่ยปลูกอย่างนี้ได้เลยค่ะ ช่วงแรกที่ปลูกนะคะก็รดน้ำวันละสองครั้งนะคะก็คือเช้ากับเย็นเดี๋ยวรากเขาก็ติดค่ะเนี่ยมันก็จะได้หอมเมืองเลยตัวๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยจ้าฉีดพ่นเลยและสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักเยอะๆนะคะเราใช้อัตราส่วนดังต่อไปนี้ค่ะนี้สูตรนี้นะแม่ก็ยังไม่ได้หมักนะหมักแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้จ้า แบบไม่ต้องหมักนะคะทำแล้วใช้ได้เลยเราก็ใช้ค่ะหนึ่งแก้วใหญ่ค่ะต่อน้ำนะคะสิบหรือยี่สิบลิตรได้เลยจ้ะ ลงไปเลย และสำหรับเราหมักไว้นานนะคะ เจ็ดวันสิบสี่วันหรือสิบห้าวันหรือหนึ่งเดือนค่ะก็จะเข้มข้นสูงมากเลยนี่แม่ก้อยทำไว้หลายขวดค่ะใช้ดีจริงค่ะเพื่อนๆค่ะแบบที่หมักแล้วนะคะเขาจะเข้มข้นนะคะเราก็ใช้ลดลงนะไม่ใช้เยอะนะคะ เราใช้ค่ะ สองช้อนค่ะต่อน้ำ สิบลิตรนะคะเราก็ใส่น้ำยาล้างจานเพิ่มค่ะเป็นสารจับใบค่ะ เพื่อกำจัดมดแมลงครบจบในสูตรเดียวเลยนะจ๊ะ ลงไปเลยจ้า สองช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรค่ะโอ้นี่คือผลงานค่ะเพื่อนๆค่ะจากต้นโทรมๆเพื่อนๆดูเลย เนี่ยจาก คือใบหงิกมากโทรมมาก ติดดอกออกผลน้อยมากฉีดพ่นสูตรนี้เป็นประจำเลยจ้ะ ฉีดพ่นเลย แก้อาการพริกใบหงิกใบงอต้นโทรมๆ กลับมาเขียวงามดอกเพียบผลดกอีกครั้ง โอ้มดค่ะ มดดำมดแดงมดคันไฟค่ะเพื่อนๆค่ะดอกแล้วแต่มดแมลงเยอะ ฉีดพ่นสูตรนี้เลยจ้ะ กำจัดมดแมลงได้เป็นอย่างดี มดดำมดแดงมดคันไฟที่ดื้อๆนะคะ สูตรนี้เลยค่ะสูตรไล่มด ไล่แมลงไล่เพลี้ยนะคะแบบปลอดภัย คนใช้ปลอดภัยนะคะต้นไม้ปลอดภัยจ้า ฉีดพ่นสูตรนี้เลย โอ้ ไปเลยค่ะเพื่อนๆไม่เหลือเลย โอ้ผลดกลูกใหญ่มากๆค่ะฉีดพ่นสูตรนี้เลยกำจัดมดแมลงโอ้พริกใบหงิกงอมากค่ะฉีดพ่นสูตรนี้เลยจ้ะ ฉีดพ่นเลย อาการพืชใบเหลืองจุดด่างค่ะโอ้ต้นโทรมค่ะ เหลืองโทรมขนาดนี้นะคะ ทางดินนะคะ เพื่อนๆมาโรยปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักได้เลยนะคะ แล้วก็ฉีดพ่นหรือราดรดด้วยสูตรนี้เลยค่ะโอ้น้อยหน่าค่ะจากงามๆค่ะเพื่อนๆจ๋านี่เจอเพี้ยแป้ง แล้วก็ฉีดพ่นสูตรนี้เลยโอ้ กำจัดเพี้ยแป้งกำจัดมดดำมดแดงอย่างง่ายๆ ไปเลยไม่เหลือจ้าโอ้มะเขือยาวแม่ก้อยค่ะออกทั้งดอกติดทั้งผลแล้วค่ะแต่เห็นที่ดอกค่ะมีเพี้ยอ่อนมากวนค่ะ เราก็ฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ฉีดพ่นเลย มดแมลงไม่เหลือค่ะแล้วก็เน้นที่ใต้ใบนะคะ เน้นที่ใต้ใบเลย ฉีดที่ผลผลสวยฉีดที่ดอกเลยจ้าฉีดพ่นเป็นฝอยละอองเบาๆนะคะ โอ้ฝรั่งค่ะจับผลแล้ว ผลจะได้สวยๆโอ้เห็นมีมดมากวนค่ะฉีดพ่นเลย หนาวค่ะ มีโรคแคงเกอร์ มดหนอนแมลงเยอะนะคะมากัดกินโอ้ดู เรียบเลยค่ะฉีดพ่นเลยจ้า แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะจนจบคลิปวิดีโอค่ะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะบ๊ายบายไปก่อนค่ะ